นี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีเหตุสลดใจเอกชัยโดนฆ่าตาย
อืม ฮะ ไม่พี่เอกเหรอ
เอกชัยนะฮะ
เฮ้ยเอาให้ดี
แต่คนละเอกคนละเอกไม่ใช่เอกชัยศรี
อ๋อ
อ๋อ
ตกใจ
เอกชัยงานนี้เป็นเอกชัยชาวสวนปาล์มเหตุการณ์นี้โหดสลดใจฆ่าเหมือนโกรธข้ามภพข้ามชาติฆ่าหมกสวนปาล์มเหตุการณ์นี้แรงขนาดไหนแรงก็คือเลือดไหลนองไส้ทะลักดับสยองครับ
อ๋อ
ตอนที่ไปเจอศพมืดแล้วแต่ตอนที่เจอศพจริงๆอ่ะร่างยังนิ่มแปลว่าเพิ่งตายได้ไม่นานเหตุการณ์นี้รุนแรงขนาดไหนฆ่าหมกสวนปาล์มกระซวกแทงยับดับสยองเลือดนองไส้ไหลไตทะลักปอดทะลุ
ค่ะ
อื้อฮือ
ตาถลนออกมาสยองขวัญมากยังไม่รู้เลยใครฆ่า
อืม
เหตุเกิดหมู่2กลางสวนปาล์มและสวนปาล์มอ่ะเหมือนหมู่บ้านเลยใหญ่มากเป็นหมื่นไร่อยู่ในพื้นที่ของตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีคาดโดนดักฟาดทุบแทงยับขณะกำลังจะกลับบ้าน
อืม
อืม
ยับขนาดไหนอธิบายไปแล้วไส้ไหลไตหลุดปอดทะลักตาถลนและอีกข้างหนึ่งทะลุออกมาคือแปลว่าบริเวณศีรษะใบหน้าแหลกเละไปหมดเลยและบริเวณร่างกายเนี่ยก็โดนมีดเขาทั้งโดนของมีคมทั้งเสียบทั้งแทงทั้งปาด
อืม ครับ
โอ้
ครบถ้วนที่เห็น
ไส้ไหม
ไส้
กระเพาะไหม
ตับ
โอ้โฮ
เห มือนอวัยวะ
เห็นเครื่องในเลยอะ
ภายในอะ
เออ
เออ
อวัยวะภายในอนาโตมีพี่กิ้งอาจจะได้ถ้าดูภาพจริงอาจจะได้รู้ได้
เออใช่เลยอะค่ะ
เออ
สยองขวัญมากส่วนอาวุธที่ใช้สันนิษฐานไว้3และทั้ง3เนี่ยอยู่ในกระบวนการทำงานสวนปาล์ม
ค่ะ
อืม
ทั้งสิ้นมีอะไรบ้างสันนิษฐานเหล็กแทงปาล์มเวลาจะเอาไปบดอะเวลาจะเอาไปเข้าเครื่องบดอะต้องทิ่มแล้วโยนทิ่มแล้วโยนเนี่ยเหล็กแทงปาล์ม
อุ๊ยแต่ว่ามันแหลมมากเลยนะเพราะปาล์มมันแข็งอะ
แหลม คม และแข็งปาล์มยังแหลกขนาดนั้นและคนจะขนาดไหนหรือ2เสียมแทงปาล์ม
อืม
ค่ะ
เอาไว้บดเอาไว้ตัดส่วนเล็กๆย่อยๆนี่ก็แข็งนี่ก็คมเช่นเดียวกันหรือไม่ก็เคียวเกี่ยวปาล์มเคียวตัดปาล์มเคียวเนี่ยสามารถทำได้ทั้งสองอย่างคือปาล์มอยู่ใกล้ๆเราแล้วก็ตัดให้มันมีขนาดเล็กลงหรือมันอยู่ยอดๆ
อืม ค่ะ อ๋อก็สอยมันลงมาได้
ก็สอยปุ๊บลงมาความคม
ที่สุด
ขนาดก้าเขาเรียกนะกิ่งปาล์มหนาแข็ง
อืม
อืม
ยังสู้แรงของเคียวเกี่ยวปาล์มไม่ได้ครับเลยสันนิษฐานว่า3อุปกรณ์อาวุธที่ใช้น่าจะ3แบบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสวนปาล์มที่ว่านี่แหละแต่สันนิษฐานว่า3อาวุธแต่คนร้ายไม่ต่ำกว่า2นะสันนิษฐานไม่ต่ำกว่า2แปลว่าอะไรแปลว่าสภาพศพสภาพร่างกายที่ยับเยินเสียหายมันคล้ายๆกับทั้งโดนทุบโดนแทงโดนเสียบดังนั้นบางคนเนี่ยอาจจะแบบคนหนึ่งควงมีดอีกคนหนึ่งเป็นจอบอีกคนหนึ่งเป็นเหล็กแหลมสันนิษฐานเอาไว้แบบนี้ว่าคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่า2รายผู้เคราะห์ร้ายอีกทีเอกชัยไม่สีนะ
อืม
ค่ะ
เอกชัยเป็นคนงานตัดปาล์มตอนเจอศพเหมือนเพิ่งจบชีวิตใหม่ๆร่างกายยังขยับเขยื้อนคือเจ้าที่ยังขยับเขยื้อนได้อะ
อืมยังไม่แข็ง
มันยังนิ่มๆอยู่เลยใครฆ่าไม่รู้แต่ที่รู้เอกชัยเนี่ยอยู่สวนปาล์ม
ค่ะ
อืม
ไอ้ที่ว่าเนี่ยที่พระแสงเนี่ยเป็น10 ปีแล้วนะอยู่มาเป็น17 ปีเพื่อนพ้องน้องพี่มากมายเลยไม่รู้ว่าปมฆ่ามาจากเรื่องอะไรพี่ติงบอกพี่ติงคือเพื่อนของเอกชัยติงบอกติงก็เป็นคนงานนะติงสันนิษฐานฆ่าปิดบัญชีหนี้เงินกู้เหรอ
อืม
เอกชัยกู้หนี้มาแล้วคนชาวบ้านอ่ะบางครั้งบางทีเวลาชักหน้าไปถึงหลังมันก็อาจจะไปในลักษณะแบบนี้ได้เดี๋ยวฟังจากพี่ติ่ง
ค่ะ
บ้านเมียเขา
อ่า
นานอยู่เหมือนกันนะเขาไปอยู่บ้านเมียเขาแล้วเขาค่อยย้อนมาอยู่นี่อีก
อ่า แล้วบ้าน อ๋อก็คือเมียคนเดิมนี่ใช่ไหมแค่ย้ายบ้าน
ค่ะคนเดียวเดียว ค่ะ
อ๋อแล้วแก
แล้วเขามีปัญหาเรื่องเงินนี่แหละมั้งเขาก็ไปอยู่อีสานโน่นอีก
อ๋อเรื่องเงิน เรื่องเงินนี่มีปัญหากับใคร
นั่นอยู่ ไม่รู้ ก็ คิดเอาน่ะนะ
อ่า
ก็เงินเขาก็กู้เงินนี่แหละ
อ๋อเขากู้เงิน
กู้เงินอะไรล่ะรายเนี่ย
ของ
ดอกเบี้ยเนี่ยดอกเบี้ยเยอะๆเนี่ยดอกเบี้ย
รายวันเหรอ
ค่ะ
เงินกู้รายวันเนี่ยนะไอ้หมวกกันน็อก
ค่ะก็เห็นบอกว่าแต่ก่อนนี้ เสียงแกพูดให้ฟังนะเมียมันนะพูดให้ฟังว่า
อ่า
มันยืม10,000แต่มันได้ใช้30,000นะอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพื่อนคนตายของเอกชัยพี่ติ่งก็เป็นคนงานสันนิษฐานว่าฆ่าน่าจะเป็นเพราะว่าฆ่าปิดบัญชีหนี้เงินกู้มากกว่าแต่ทัศนะเนี้ยอาจจะขัดแย้งกับพิกัดพื้นที่เพราะค่อนข้างพื้นที่นะพื้นที่เนี่ยเป็นหมื่นไร่หมื่นไร่ที่ว่าไม่ใช่ป่าสวนไร่นาตามปกติแต่เป็นพื้นที่สวนปาล์มเอกชน
อืม ค่ะ
ดังนั้นเขาจะมีความเคร่งครัดในการกรองคนเข้ากรองคนออกดังนั้นจะบอกว่าอยู่ดีแก๊งทวงหนี้จะบินมอเตอร์ไซค์มาปั๊บเจอเอกชัยฆ่าอันนี้อาจจะมองว่าไม่น่าจะได้โจรคนร้ายคนนอกจะเข้าออกเนี่ย ยากมาก
ครับ
ตัดออกไปได้เลยนะครับดังนั้นที่พูดแบบนี้เพื่อให้ขีดกรอบแคบลงมาว่าคนฆ่าไม่น่าจะใช่คนนอกพูดแบบนี้แปลว่าอะไรอะ
อ้าว
เอาดิพูดแบบนี้คนตีความ
อืม
ออกเลยว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยคนไหนเหรอ ตอบไม่ได้ยังตอบไม่ได้แต่พี่กู้ภัยเนี่ยเข้าไปชุดแรกเลยพี่กู้ภัยเชื่อเขาตายไปไม่รู้ตัวนะ เวลาตายสมมติจะสู้กำหมัดสู้แล้วโดนฟันจึกมือยังแข็ง
เออ
มือยังกำแต่นี่คือตายแบบไม่รู้ตัวมือไม่กำมือไม่เกร็งเหมือนไม่สู้ไม่มีโอกาสสู้อยู่ๆก็โดนเลยและอุปกรณ์ที่ใช้ในการฆ่าน่าจะเป็นของแหลมฟังเสียงพี่กู้ภัย
ไปที่เกิดเหตุ ก็มีเป็นผู้ชาย
ครับ
อยู่กับติดกับข้างมอเตอร์ไซค์
ครับ
ก็คือมีแผล แบบคาดว่าก็เป็นแผลไม่ใช่เป็นแผลล้อมรถอะครับก็คือเป็นแผลจากกัน
อา ครับ
โดน
แล้วตรงจุดเกิดเหตุมีร่องรอยการต่อสู้อะไรบ้างไหมครับ
ไม่มีครับก็มันคือเป็นมอเตอร์ไซค์ล้อมโดยแบบไม่มีแบบ ล่าป่าอะไรเลย
อื
ไม่มีการร่องรอยการต่อสู้เลยเพราะคาดว่าก็คือโดนทำร้ายร่างกายโดนของมีคม
ม อืม ครับ
ก็มีแผลจากกันก็คือบริเวณหน้าท้องสองแผลก็คือแล้วก็ โดนแบบเหล็กแหลมอะเหล็กแหลมก็โดน
อา
ไม้หน้า
ปมฆ่าถูกมองว่าเป็น2แนว2แนวแปลว่าอะไรแปลว่า1เนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะเป็นเรื่องภูมิภาคนิยมเหตุการณ์นี้พระแสงสุราษฎร์ธานีภาคใต้แต่พี่เอกอ่ะแกเป็นชาวอีสาน
อืม อืม อืม
มาอยู่ในพื้นที่แดนสตอมาทำมาหากินอยู่แดนสตอ
เหมือนเป็นคนละถิ่น
ถูกมองไว้นี่คือส่วน
คนนอก
อ๋
หนึ่ง
เออ
อ
โอ้มึงข้ามถิ่นมาอยู่ถิ่นสตอจะมาห้าวอย่างนี้ได้ยังไงต่อให้อยู่มาหลายสิบปีปมแรกอาจจะเป็นเรื่องของภูมิภาคนิยมหรือ2ปมในเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว
ค่ะ
อืม
แต่ก็ต้องค่อยๆไล่เรียงกันต่อไปนะฮะขณะที่พ่อ พ่อฝั่งนู้นพ่อของพี่เอก แกเป็นพ่อจริงๆนะ
ค่ะ
คือลูกตายนะจะสอบสวนว่าใครจะฆ่าค่อยว่ากันแต่อยากจะบอกสิ่งที่พ่อจะบอกอะบอกผ่านเราให้ลูกได้ยินนะว่าถ้าลูกตายไปแล้วลูกอย่าโกรธนะอโหสิกรรมให้เขานะพ่อฆ่าลูกนะ
ค่ะ
ด้วยความเป็นพ่อแล้วเชื่อว่าโลกหน้ามีเชื่อว่ากรรมมีแค้นมีอาฆาตมีอย่าลูกอย่าเป็นแบบนี้ลูกเนี่ยหากตายไปหากรับรู้เสียงพ่อได้อโหสิกรรมให้เขาใครจะทำลูกเราปล่อยไว้นะฮะดังนั้นขอให้ลูกไปสู่ภพภูมิที่ดีเมื่อวานนี้นิมนต์พระเพื่อที่จะมาเขาเรียกว่าบรรยากาศวิธีแบบนี้เขาจะไม่เหมือนกันสักพื้นที่เลยนะรอบนี้มาเททรายกลบให้กลายเป็นร่างเป็นรูปร่างแล้วเชิญวิญญาณไปฟังเสียงพระสวดแต่พ่อบอกอีกทีว่างานนี้ขอให้ลูกและพ่อก็จะอโหสิกรรมกับคนร้ายที่ทำไปฟังเสียงคุณพ่อ
ค่ะ
เชิญดวงวิญญาณไปวัดครับ
ดวงวิญญาณลูกใช่ไหม
ครับ
เมื่อกี้พูดอะไรกับลูกบ้าง
พูดว่าให้ลูกไปสู่สุคติไปที่ชอบที่ชอบไม่ต้องไปตกกังวลอะไรก็อยู่ภายหลังนะ พอเราก็กลับโลกวิญญาณแล้ว มันหมดภาระกับโลกปัจจุบันแล้ว
เรียกลูกกลับบ้านหน่อย
ไป เอกนะวันนี้ไปวัดนะ พ่อมาเชิญดวงวิญญาณของลูกกลับวัดแล้วนะ ไม่ต้องไปตกกังวลอะไร นะ ขอบคุณมากๆครับ
ไหนพ่อขึ้นทางไหน
ทางนี้ครับ
ไปถึงตรงจุดนั้นพอดีเลยคือบางพื้นที่ถ้าเป็นเจอศพตรงนี้ก็จะเอาน้ำมันก๊าซราดไฟเผาแต่บางพื้นที่อย่างพื้นที่ที่พระแสงที่สุราษฎร์เอาทรายกลบและเกลี่ยให้เป็นรูปร่างกายแล้วจากนั้นเชิญวิญญาณไปว่าเอาล่ะเป็นเถ้าธุลีแล้วอย่าอยู่ที่ตรงนี้ไปวัดด้วยกันไปบ้านด้วยกันไปฟังเสียงพระท่านสวดจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีพ่อก็บอกว่างานนี้อย่าอาฆาตเขาก็แล้วกัน
ค่ะ เอาแค่ทรายกลบอย่างเดียว